สวัสดีครับ วันนี้ Channel Beef Auto ครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ BMW Series 3 นะครับโฉม E46 นะครับ วันนี้ขอเปิดคลิปด้วยการทดลองขับเลยนะครับ คือคันนี้ผมเก็บงานมานะฮะ ก็มีการเอาไปซ่อมบำรุงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าตอนที่ได้มาเนี่ยเรือนไมล์เนี่ย เข็มความเร็วมันไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีพวกไฟ ABS โชว์ แต่ว่าที่ซื้อคันนี้เพราะว่าผมชอบที่มันแต่งสวย คือทรงสวยเลยคันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะถ่าย คลิปเต็มคันให้ดู แต่ตอนนี้เดี๋ยวมาทดลองขับกันก่อน คันนี้เป็น E46 ปี 2002 นะครับ การขับขี่ก็ต้องบอกว่าคันนี้ใส่ล้อขอบ 19 นะครับ แต่การขับขี่ไม่ได้แข็งกระด้างเลยนะฮะ เพราะว่าคันนี้โช้คก็เป็นโช้คเดิมนะครับ เราโช้คเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับ ล่าสุดก็มีการเปลี่ยนเบ้าโช้คแล้วก็เปลี่ยนโช้คคู่หน้าให้นะครับรถคันนี้ เพราะว่าโช้คเดิมมันเสื่อมสภาพนะครับ เราก็จัดการเปลี่ยนให้ ตอนนี้ก็ขับโอเคเลยนะฮะ เข็มน้ำมันวัดรอบความเร็วความร้อนใช้ได้หมดนะครับ ตอนนี้ขับดีเลย เสียงเครื่อง 6 สูบตัวนี้เพราะมากนะครับ แล้วก็ไม่จุกจิก ทนทานนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านด้วยนะครับ ให้อารมณ์แบบว่าสปอร์ต มากกว่าตัว 5 ก้าน คือผมชอบมากกว่าตรงนี้ พวงมาลัยก็เป็นหนังเดิมเลยนะครับ ไม่เคยหุ้มใหม่เลย อันนี้หนังเดิมแต่ว่ามีตำหนิบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งาน คันนี้ม่านหลังไฟฟ้าใช้งานได้ด้วยนะครับ การขับขี่ผมต้องบอกว่า ก็โอเคเลยนะครับ ทรงรถก็สวยนะครับ คันนี้ใส่สปริงโหลดของ HR แท้ของแท้สีดำ นี้เราก็มาทดสอบการขับขี่กันให้ดูนะครับ อันนี้ผมไม่อยากขับเร็วนะ เพราะว่าน้ำมันมีน้ำขังอยู่ตรงนี้ ก็เลยชะลอหน่อย แต่จริงๆมันก็ขับเร็วได้อยู่คันนี้ ช่วงล่างโอเคเลยนะครับ เครื่องแรงครับ เครื่องแรงปกติเลย เหยียบไปเลยนะ อันนี้ แอร์เย็นนะครับ คันนี้แอร์หนาวเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้ทุกบานนะครับ แล้วก็มีฟิล์มกันร้อนของไฮคูนะครับสภาพฟิล์มกันร้อนก็ยังดีอยู่นะครับไม่มีหมองไม่มีมัว เครื่องเสียงก็เป็นแบบจอนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับแอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับคันนี้ คือปกติรถแต่งมันก็ขับค่อนข้างลำบากนิดนึงแต่ว่าคันนี้ผมต้องบอกว่าขับไม่ลำบากเลย เหมือนรถธรรมดาทั่วไปนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวขับกันให้ดูสักพักหนึ่งนะครับ เรามาดูสภาพรถคันนี้กันเลยนะครับคันนี้นะครับรถ E46 ปี 2002 นะครับ 323i เครื่องเดิม M52 นะครับ คันนี้สีเป็นสีดำเดิมจากโรงงานนะครับสีสภาพสวยงามมากๆนะครับ สีเป็นสีดำเงานะครับรถคันนี้เราเคลือบสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับเอามือจับบอกเลยว่าลื่นปื๊ดๆเลยนะครับ คันนี้มีการตกแต่งด้วยชุดแต่ง M3 รอบคันนะครับกันชนหน้าก็เป็นของ M3 นะครับ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับไฟสปอตไลท์ยังอยู่นะครับตะแกรงหน้านะครับ ตะแกรงแต่งเป็นของ M3 หมดเลยนะครับ กระจังหน้าก็ยังอยู่ในสภาพดีนะครับต้องบอกว่าสวยมากนะครับรถคันนี้ ใครที่ชอบรถ แต่งๆหน่อยนะครับเอาคันนี้ไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ โอเคครับต่อไปเรามาดูล้อแม็กกันต่อนะครับคันนี้เป็นล้อแม็ก2ชิ้น เป็นล้อเบตันนะครับขอบ19นะครับ ยางเป็นยางปี17นะครับ สำหรับใครที่ซีเรียสก็เปลี่ยนยางเอานะครับแต่ถ้าใครเอาไปไม่ค่อยได้ขับ ก็ใช้ยางตัวนี้ต่อพอได้ครับถ้าไม่ขับเร็ว สีต้องบอกว่า สีเป็นสีเดิมโรงงานนะครับอาจจะมีรอยมีตำหนิบ้างบางจุด แต่โดยรวมแล้วยังดีอยู่นะครับพามาดูรอบๆคันกันต่อนะครับ ล้อต้องบอกว่าสวยมากนะครับล้อเป็นล้อ2ชิ้นนะครับล้อ2ชิ้น นี่ เบตันก็เป็นล้อที่ ใส่กับ BM อยู่แล้วนะครับแถมเป็นสีโครเมียมด้วยนะครับเงาตาแตกนะครับสวยมากนะครับให้ดู fitment รถนะครับ ต้องบอกว่าไม่ต้องไปโหลดไม่ต้องอะไรเลยคันนี้คือพร้อมเลยนะครับคันนี้ใส่สปริงโหลด HR แท้นะครับ สีดำนะครับโช้คก็เป็นโช้คแต่งนะครับ เป็นโช้คบินเหลืองนะครับแล้วก็โช้คคู่หน้าเราก็ทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับต่อมาเรามาดูด้านฝาท้ายกันไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ ไฟท้ายอันนี้ก็สวยมากนะครับ สวยกว่าไฟเดิมแน่นอนนะครับไม่รู้ว่า ท่านอื่นจะชอบไหมนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบมากนะครับไฟท้าย LED ให้ดูทรงของรถนะครับมันจะ เหมือนมีโป่งนิดๆนะครับนี่ฮะ กันชนหลังก็เป็น M3 นะครับต้องบอกว่าถ้าใครชอบรถแต่งคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับแต่ถ้าใครชอบรถเดิมให้ไปดูคันอื่นนะครับ มีท่อด้วยนะครับ ท่อเป็นท่อของฮามานนะครับ นี่ออกจริงนะครับอันนี้ขับ เสียงท่อเพราะมากนะครับเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องกันให้ดูดีกว่านะครับ
แต่ว่าถามว่า ในธุรกิจส่งอาหารเนี่ยโตขึ้นมาแล้วคือพอ สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันหายไปเลยไหมอ่ะจริงๆไม่
ขออนุญาตปิดวิทยุก่อนนะครับตอนนี้โอเค ให้ทุกท่านฟังเสียงท่อกันนะครับ ท่อออกจริง4ท่อนะครับ อันนี้ผมไม่อยากเหยียบนะฮะเดี๋ยวเสียงมันจะรบกวนคนอื่น เสียงก็ประมาณนี้ครับเสียงเพราะครับ โอเคครับต่อไปผมเปิดฝาท้ายให้ดูครับ คันนี้ผมก็ซ่อมบำรุงให้นะครับก็มีการเปลี่ยนโช้คคู่หน้าให้นะครับ เปลี่ยนเบ้าโช้คแล้วก็เปลี่ยนพวกสาย ABS ต่างๆนะครับ เพื่อแก้ไฟโชว์นะครับ อันนี้ก็เป็น ของเดิมนะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับ เรามาดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับรถคันนี้เป็นเครื่อง M52 6สูบ 2,400 cc นะครับ คันนี้เปลี่ยนเครื่องมาใหม่นะครับเพิ่งเปลี่ยนเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะครับเครื่องตัวนี้ทนทานไม่จุกจิกนะครับใครอยากเล่น BM ตัวเก่าๆนะครับผมก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เครื่องคันนี้ก็เดิมๆเลยนะครับไม่ได้แต่งอะไรนะครับ สภาพดีนะครับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ ขับสนุกเลยครับเพราะคันนี้ใส่ล้อใส่ท่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แถมสวยด้วยนะครับเพราะมีชุดแต่งอะไรพร้อมหมดแล้ว เกียร์ก็เปลี่ยนปกตินิ่มนวลนะครับไม่มีกระตุก แรงเหยียบแล้ว ขับมันแน่นอนนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนิดหนึ่ง โอเคนะครับคันนี้เครื่องโอเคเลยนะฮะสตาร์ททีเดียวติดเลย เดินเรียบนิ่งนะครับปกติพร้อมใช้งานนะครับ ต่อไปเราไปดูภายในกันต่อนะครับ คันนี้นะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ memory ได้3จุด ใช้งานปกตินะครับ เลื่อนกันให้ดูครับ โอเคนะครับฝั่งผู้โดยสารฝั่งคนขับ ใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ ดูภายในนะครับ คันนี้ภายในมีการตกแต่งด้วยคาร์บอนเคฟล่านะครับก็ ให้ดูเข้ากับ รถ คือของเดิมมันจะเป็นลายไม้นะฮะอันนี้เจ้าของเขาก็แต่งให้มันแบบ ดูวัยรุ่นนะครับก็เรียกว่าสวยไปอีกแบบหนึ่ง คอนโซลก็เป็นสีดำเดิมๆนะครับสภาพดีนะครับ โอเคเลยนี่ ภายในสวยเลยนะฮะอันนี้หัวเกียร์ก็เป็นคาร์บอนเคฟล่านะครับแล้วก็ พวกพลาสติกตรงเนี้ยที่จุดบุหรี่เนี่ย ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ Tiptronic ไฟฟ้าด้วยนะฮะอันนี้ก็ เล่นเกียร์ได้นะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับทำงานปกติทุกบาน คันนี้นะครับเบาะก็เป็นเบาะที่ว่าหุ้มมาใหม่นะครับ ต้องบอกว่าเบาะใหม่มากนะครับ สีก็จะออกแบบ น้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะครับก็ออก น้ำตาลส้มแล้วก็เบจผสมกัน ไม่รู้จะพูดไงดีนะครับต้องมาดูตัวจริงเอานะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่าน ให้ดูพรมนะครับ พรมเป็นพรม AC ด้วยนะฮะอันนี้ ให้ดูกาบบันไดก็เป็น AC นะครับ ของแต่งครบๆนะครับรถคันนี้ของแต่งครบๆนี่ ภายในก็ยังอยู่ในสภาพที่ สวยพร้อมใช้นะครับรถคันนี้ อาจจะไม่ได้ เนี้ยบ 100% นะครับก็ตามอายุนะครับแต่โดยรวมแล้ว นั่งแล้วก็โอเคเลยนะฮะอันนี้ โอเคนะครับก็รถคันนี้ก็พร้อมใช้นะครับเหมาะกับคนที่อยากได้รถ BM สวยๆ แต่งสวยๆขับสนุก อะไหล่หาง่ายไม่แพงแล้วก็รุ่นนี้เครื่องทนทานไม่จุกจิกนะครับ ซื้อไปราคาก็ไม่ค่อยลงแล้วนะครับราคานี้ก็แข็งแล้วนะครับรุ่นนี้ ราคาคันนี้ผมขอขายในราคา 249,000 บาทนะครับ คุ้มไหมลองดูนะครับคันนี้รถสภาพพร้อมใช้เก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ มีชุดแต่งมีล้อ มีท่อ AC นะครับ แล้วก็มีแต่งภายในนะครับภายในก็หุ้มใหม่สวยทั้งคันแล้วนะครับ มีเครื่องเสียงวิทยุพร้อมนะครับ ใครสนใจนะครับก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับหรือว่า ทักไลน์มาก็ได้นะครับ โอเคนะครับเรามีบริการจัดส่งทั่ว ประเทศไทยนะครับ สำหรับใครจบราคานี้แถมฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทั้งระบบนะครับ มูลค่า 10,000 กว่าบาทนะครับ โอเคนะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ